อ่าฝ่ายเครื่องเสียงนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอวเธอเด้งกันนะคะ
อ๋อครูเขาอยู่ตรงนี้เหรอ คุณครูขออนุญาตหน่อยนะคุณครูนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอให้ เดี๋ยวลง YouTube ให้ครับ
ไม่งั้นไม่ทันต้องคุยข้างหน้า
อ่ะเด็กๆจ๋า พร้อมหรือยังครับ อ่ะพร้อมแล้วคุณครูพร้อมนะครับ อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยครับปรบมือ
Remix by ดี เจ พิวลี่ Remix
<laughs>
ดี เจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ